จือบ่ได้บทบาทการแสดงมันเจ็บแห้งจนสูง ยุกใจ นกไทยทมเออ โปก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  ขอบคุณค่ะ
อีหลาไปเอาเงิน เอาสู้ๆให้น้องอายได้พี่น้องครับผมนางเอกหน่อยอายุสิบสี่ปีครับสาวขอนแก่นนะครับหัวตะหัดลองหัดล่ำไม่นะครับ มือนี้นะครับผมมาขอโอกาสจากพี่น้องบ้านดอนแค้นพี่น้องชาวกูแก้วพี่น้องทางไลฟ์สดเด้อนะครับน้องอาจจะห้องว่าท่านเก่งจะได้ขอโอกาสจากพี่จากน้องนะครับให้น้องอายนะครับได้สืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำนะครับ แค่มีใจฮักสมีก็ดีแล้วเนาะอีหลาเนาะ
จ้า
ฝึกหลายๆเดี๋ยวกะเก่งนะครับในอนาคตฝากนะครับผมนางเอกสาวนะครับไว้ใสน้องอายจันยาพรครับผมแล้วก็นางเอกสาวจากแดนกิมจิ
สวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยจ้า
น้องยุกิเพ่นปากกาลูกสาวลาพี่น้องชาวบ้านดอนแค้นพี่น้องขอคำสวดๆครับ
<laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
อายุสิบสามปีไล่เลี่ยกันเนี่ยในบ้านเนี่ย มีมูแล้วสิบสาม
จ้า
สิบสี่
เพิ่นเป็นเยี่ยอยู่ค่ะ
สิบห้าละบ้านเนี่ยไอ้
สมอง
โอ้ยเนาะ
ขอแค่ให้กัด
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สองเทีย
จ้า
ครับผม ช่วงนี้นะครับศิลปินของเราพร้อมแล้วครับขอเสียงแฟนคลับน้องธัญญาอาสยามหน่อยครับ ป้า หมวดกันต่อน้องธัญญาอาสยามครับพี่น้องครับ เออให้น้องธัญญาอาสยามคร
ขัอบคุณค่ะ
บผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาอีกจักเทือหนึ่งนะคะ แบบเป็นทางการนะคะพ่อแม่พี่น้องบ้านแค่ละกับบ้านไก่เลี้ยนเคียงนะคะที่มาเมืองหมอลำนามวิหคของเฮาในมือนี้นะคะ
ครับอีหลาพี่น้อง
น้องธัญญานี่ก็เป็นเทือแรกเลยค่ะพี่นกที่ได้ขึ้นเวที
ครับ
หมอลำนามวิหคนะคะซึ่ง
ไอ้ดีใจดีใจอีหลามาเจิมเวทีไอ้ไหม
เอ้ยดีใจคือกันค่ะตื่นเต้นว่าหันขึ้นเวทีจังไดจังหวะตื่นเต้นก็เลยตื่นเต้นเห็นยังวะ
ครับ พี่น้องกสิได้ติดตามเคยเบิ่งตั้งแต่น้องธัญญาอยู่ในทีวีนะครับ
ค่ะ
ส่วนผลพี่น้องกสิเรื่องหนาเรื่องตาส่วนมากไม่ค่อยออกทีวีครับ ออกตะเครื่องซักผ้านะครับผม <laughs> ว่าพี่น้องเต้นจนเหงื่อไหลเอา
ค่ะ
น้องธัญญาฝากผลงานกับพี่น้องนะครับ
มื้อนี้ ค่ะมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง ไอ้นกนะคะที่ให้มารวมบุญในมื้อนี้นะคะแล้วก็
สาธุครับ
ขอบคุณพี่เจมส์แล้วก็พี่จีจีปีโป้นะคะวันนี้แต่งหน้าทำผมให้ทั้งน้องธัญญาแล้วก็น้องยูกิด้วยนะคะวันนี้เป็นความ
ครับ
มาเฮ็ดบุญร่วมกันเบิดสุคนเลยนะคะมื้อนี้แล้วก็ร่วมถึงพี่น้องสู่ขุสุคนมื้อนี้ผู้ใดมาเฮ็ดบุญกะ
แมนครับ
สาธุนะคะสาธุขอให้ร่ำร่ำรวยๆงวดสิมานี่ให้ได้สามตัวตรงๆเด้อพี่น้องเด้อสาธุ อันผู้ว่าสาธุเอานี่บ่อยากถือแม่นบ่จ้า <laughs> ค่ะน้องธัญญานะคะก็ฝากผลงานนำกันแล้วกันค่ะวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี่นะคะมืออื่นมือมือมือฮื้อแม่นบ่ไอ
ครับ มือเฮือครับ
มือฮื้อนะคะนี่คือว่าที่พระเอกมิวสิกวิดีโอของธัญญานะคะเพลงล้านอสงไขยกับหนึ่งหัวใจที่รอคอยนะคะเป็นเพลงเกี่ยวกับ
ครับผม แมนครับ
ความหักที่บ่สมหวังนะคะก็อยากให้พี่น้องทาติดตามเบิงนะคะประมาณช่วงเมษานี่แหละเนาะเพิ่นก็ยังสิอยากเต้นแล้วนี่ละ
ครับฝากพี่น้องน้ำเนเดอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะฝากผลงานนำกันแล้วกันนะคะเป็นกำลังใจให้น้องธัญญาละกับเป็นกำลังใจให้หมอลำนามวิหคนะคะสู่หูสู่คนมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะอาย
ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณน้องสาวนะครับที่มาห่วมบุญมาด้วยใจอิหลีสดสวดให้น้องธัญญาอาสยามครับพี่น้องครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องธัญญามากๆนะครับพี่น้องก็ฝากติดตามนะครับผม อ่าละครหลายๆเรื่องของน้องธัญญานะนะครับภาพยนตร์พร้อมนะครับแล้วก็ ซิงเกิลใหม่ที่กำลังสิเกิดขึ้นในตอนนี้นะครับพี่น้องถ้าติดตามเบิงสิบไทยเอฟบีวันที่สิบหก สิบเจ็ดนี่ยุทธธรรมพญานาคนะครับหลวงปู่อือลือทั้งบึงกาฬ